5 ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็อยู่ ภายใน เครื่องบินแล้วเนาะแน่นมากๆแน่นยังไงวะ นี่เรากำลังดูที่พักกันอยู่นะครับ ไม่ได้จองเลยมาด้นสดข้างหน้ากันเลย แล้วก็จะตกใจอยู่ด้วยว่าเราหลุดออกมาได้ยังไง
ไม่โดนจับ
ไม่โดนจับด้วย สวัสดีครับไบร์ทนะครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้วครับมุ่งหมายนะ
จุดมุ่งหมายเราเนี่ยอยู่ที่สเปน แต่เราจะแวะ
อ๋ออยู่ที่สเปน
transit ที่ Netherlands ก่อน แล้ว เราจะเอาดอกไม้สวยๆมาฝาก
เราจะพาไปดูกุหลาบที่ Netherlands กันว่าต่างจากที่ไทยยังไงบ้างเนาะ
แล้วก็จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านในแล้วนะครับ ก็ เข้ามารอ ด้านในก่อนนะครับ เตรียมขึ้นเครื่องตอน เที่ยงคืน 15 นาทีก็คือวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูมะกอกนะครับที่สเปนนะครับ เรากำลังจะไปเลือกมะกอกเข้ามาขายที่ บ้านเรานะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้มะกอกก็ ฝากติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ โอเค 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็อยู่ ภายใน เครื่องบินแล้วเนาะเครื่องจะออกอีก เที่ยงคืน 15 นาทีนะครับ เราจะไปถึงที่นู่นก็ พรุ่งนี้บ่าย 2นะครับ เป็นวันที่ 21 ก็เป็นบรรยากาศ ภายในเครื่องแน่นมากๆแน่นยังไงวะ โอเค ยังไงเดี๋ยว ถึงนู่นแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศอีกทีนะครับ
ตอนนี้ก็ นอนไปแล้ว 13 ชั่วโมงครึ่ง อีก 1 ชั่วโมงเราก็จะถึงอาลีคันเต้ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าที่อาลีคันเต้เนี่ย ที่เขาว่ากันว่าเป็นเมืองไม้ดอกที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยที่สุดเนาะ จะเป็นอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะครับ
โอเค ยังไงเดี๋ยวลงเครื่องผมก็จะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศด้วยเนาะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้า พร้อมที่จะรับลมหนาว 6 องศาแล้วนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนอยู่ที่ เขาค้อเลยครับ แต่ว่าเขาค้อ พีคสุดก็เลขเดียวเหมือนกันที่นี่ 6 องศา
น่าจะใกล้เคียงกับเขาค้อนะครับ กับที่ฟาร์มของเราเนาะ ก็อีกประมาณ 30 นาทีครับ ใกล้ถึงแล้วครับ มันเป็นแหล่งกระจายกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็จะ พาไปชมกันเนาะ รอบๆเมืองของอาลีคันเต้เนี่ยจะมี market ของกุหลาบ ตรงไหนบ้างนะครับ มาเลย
ตอนนี้เราก็จะหาที่พักใกล้ๆ airport ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ไปดู ดอกไม้กันเนาะ ที่เรากำลังดูที่พักกันอยู่นะครับ ไม่ได้จองเลยมาด้นสดข้างหน้ากันเลย แล้วก็จะตกใจอยู่ด้วยว่าเราหลุดออกมาได้ยังไง
ไม่โดนจับ
ไม่โดนจับด้วย <laughs> นี่ประตูอยู่แค่เอื้อมนะครับ แค่เราก้าวไปตรงนี้
หนาวเลยครับ
ฮะเดี๋ยวก็หนาวเลยใช่ไหม
ครับผม ก็คิดสภาพ
อยากจะคิดสภาพเลยว่ามันหนาวขนาดไหนอ๋อนี่คือเตรียมตัวแล้วนะจะไม่ฟานเอาไป walk เหรอ
ออกไป
อ๋อ เราออกไป walk in ข้างหน้ากัน แอบเดินไปดูข้างนอกกันดีกว่า ว่า เราอยู่ตรงกระจก เนาะ ออกจากกระจกไปเราคงจะหนาวน่าดู ตอนนี้นะครับข้างนอกนี่หมอกเยอะมาก เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูเนาะ โอ้ เราเจอร้านดอกไม้นะครับใน airport เนาะชื่อ Aviflora ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีความหมายว่าอะไรเนาะเรากำลังจะ เดินออกไป ข้างนอกแล้วนะครับ โอ้โฮดูแล้วกันว่าบรรยากาศจะขนาดไหนมันจะตีเราไหมเนี่ย <laughs> อืม ไม่เท่าไรครับไม่เท่าไร โอ้ เฮ้ยวันนี้มีฝนเหรอพี่ฟาน วันนี้มีฝนด้วย ฝนตกเลยอื้อฮือ นี่เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกเนาะ วันนี้ฝนด้วยครับ แล้วก็มีหมอกด้วยเนาะ ตรงนี้เป็นต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่เลยครับ ดูโอ้โฮ ใหญ่มาก นะครับ ดูๆๆๆใหญ่มากใหญ่มาก อากาศก็ ใกล้ๆเคียงกับเขาค้อเลยนะ ผมว่าบรรยากาศนี่ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าที่นี่หมอกเยอะกว่าครับดูฟ้าวันนี้มองไม่เห็นฟ้าเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ ด้านหลังเลย ด้านหลังเลยครับ มันจะมีป้ายบอกอยู่เห็นไหมครับไกลๆตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมนี่ๆตรงนี้มีเขียนว่า อัมสเตอร์ดัม airport นะครับ เนาะ ตอนนี้พี่ฟานกับพี่วาเขากำลังดู ที่พักเนาะ แล้วก็กำลังจะเรียกรถดู ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะให้ดูบรรยากาศข้างในนี้ นี่ฮะเราก็จะมีเห็นต้นเมเปิลอยู่นะฮะตรงกลางเนาะ แต่เมเปิลมันตายไปแล้ว เฮ้ย ใช่ป่ะน่ะหรือดูฝั่งนู้นสวยเห็นไหมครับ เฮ้ย ที่นี่มีนกด้วย เดี๋ยวรอขึ้นรถเมล์ปะ เราจะขึ้นเลยนะพี่ฟาน Uber ครับ ขึ้น Uber เราจะไปที่พักกันก่อนเนาะ ขึ้นรถมาแล้วนะครับกำลังจะไปที่พัก Blue Mansion ใช่ไหมพี่ฟาน
ใช่ครับ เราอยู่ใน Tesla Model X กันนะครับ
ว้าว สุดครับ ครับสุด ดูครับดู เครื่องอย่างเงียบ เหมือนไม่ เครื่องเงียบมากครับ ซื้อไปสักคันไหม เป็นบรรยากาศ ข้างนอกเมืองนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ9 โมงแล้วดูเวลาบ้านเรา ที่ไทยก็ อีกประมาณ5 นาทีก็บ่าย 3นะครับ